กลับเข้ามาแล้วครับ หลังจากที่ออกไปเกี่ยว ข้าวเหนียวกลับมาครับ ก็วันนี้ก็เก็บไปอีกประมาณ3 ไร่นะครับ3 ไร่ ส่วนคันนี้ก็ ผมทำการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกไป เขามาอีกเขามาอีก เขามาอีก ใกล้ๆกันพี่ละมาอันวิทย์ ละได้แล้วว่าต้องห้องก็ได้แล้ว ห้องยี่บ่ ห้องก็ห้องเอา เพราะคันนี้ผมทำคอผมก็เลยยกลอยไว้นะครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC อีกรอบหนึ่งนะครับกับทีมงานล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่ง นะครับผม ถึงไม่ได้อยู่โทรหนึ่งแต่ก็ยังสังกัดโทรหนึ่งเหมือนเดิมแหละ นะครับมีงานโทรหากันอยู่ นะครับไม่มีงานก็ ไม่ได้โทรหาใคร ก็อยู่กันแบบนี้นะครับ เรียบร้อยให้น้องชายไปเกี่ยวครับให้น้องไปเกี่ยว ไปกับคุณดันกินข้าวอยู่บ่ อันน้ำเพื่อนนะบ่ ฟ้าอยู่ เสียงมึงคือพากันจอดตะโดนโดนเหมือนอยู่หน้ายี่รวย <laughs> เพิ่นได้ยังสู้กิน
แล้วกุ้งกิน ออมเนี่ยก็ทอดปลาเข็ง
โอ้กินน้ำเพิ่น อู้ยขี้ตม ค่ายบ่สกีค่ายบ่
บ่ครับ
บ่ค่ายบ่
คือปืนเนาะ
ถึกปืนยิง <laughs> บ่พอหนูเลยพี่น้องเป็นแต่มีหนูกับบ่พอครับ เดี๋ยว กสิลากยาวแล้วครับบาดนี้ น่าจะเริ่มมื้ออื่นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์บ่แน่นะครับเดี๋ยว ผมสิออกไปเบิ่งเขา เจ้าดอเขาเจ้าอีกเทื่อนึงเปิดราคามาอ่อนแห้ง นะครับอุบลเปิดราคาเขามาโซนอำเภอเดชเปิดมา 1,400 ตายเอ็ดเลด
เอาง่ายดิ
บ่ฮู้ว่าราคาเขาใหญ่จะขึ้นบ่ นะครับเขาหอมมะลิสิขึ้นบ่แค่นั้นเอง นะครับอันนี้ก็หอมมะลิคือกันแต่ว่าเขาเอิ้นว่าข้าวเบานะครับผม เป็นข้าวเบา โซเอียงบ่ มื้อนี้ก็ใส่รถเสียมพ่นครับไป ลุย นะครับ สีเขาสะอาดดีครับรถคันนี้ สีเกลี้ยง นะครับ ข้าวล้มมันก็บ่ บอกไว้เลยว่ารถยันมากินข้าวล้มบ่ดีท่อคูโบต้า นะครับ อันนี้ผมบอกไว้นะ อันนี้เป็นความรู้สึกของคนที่คลุกคลีนะครับ สำหรับ พี่ๆน้องๆคนใดที่มี ยันมาก็น่าจะรู้นะครับ เพราะว่าเป็นหยังผมยังบอกว่ารถยันมากินข้าวล้มบ่เก่งท่อคูโบต้า เนื่องจากว่าบุ้งกี๋เนี่ยครับ เนี่ย ปากเกี่ยวเนี่ย ของยันมาเพิ่นท้องเพิ่นจะลึกครับ มันจะไปค้ำท้องก่อนแม่นบ่ครับ มันจะไปค้ำท้องก่อนครับ ท้องตัวนี้ ท้องอ่างมัน แต่ว่าของคูโบต้ามันสิเป็นสวยออกมาเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับบุ้งกี๋แมคโครก็ บ่ต่างจากระหว่างโกเบกับแคท แต่ว่าความสมูทความสมดุลนี่ ถือว่าเครื่องเขาเจ้านี่ ผมยอมรับเลยว่า ดีแฮงเครื่องยันมา นะครับ นี่ แต่ว่าคูโบต้าความทนต้องยกให้เพิ่นละว่า ประเภททน ก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่ เก็บ คุณดันแวะเฮียนเลยบ่ โอ้ย ปานนั้นว่าขาปั่น นี่ครับ เก็บให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวเหลือแต่ ฮะ <laughs> เอาอันนั้นมา นี่เอาตั้ง ตั้งนี่ตั้งพระเอก จังเอาตั้งขึ้น สายยัง ขอโทษขออภัยที่บ่ต่อเนื่องครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ฟ้าวไปกู้ข้าวซอยพ่อเพิ่นนะครับ ตากอยู่หน้าบ้าน ไอ้ฝนมาครับ บุดอะ เห็นบ่ ฝนมาครับ ตกปกแปกปกแปกเลย โอ้ ขี้ลายครับ ตากข้าวก็บ่พอสิแห้ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นมานำรถไปเกี่ยวข้าวครับ น่าจะประมาณเพิ่นมาบอกมื้อไว้นะครับ ประมาณจักเกือบๆ สิ้นเดือน เจ้านี้นะ เพราะว่า คิวงานอาทิตย์หน้าคือเต็มแล้วนะครับ คิวงานอาทิตย์หน้าเต็มทั้งอาทิตย์เลยนะครับผม ก็ของเพิ่นก็สิอยู่ประมาณปลายๆ เดือนนะครับ ก็ลากยาวเลยนะครับพี่น้อง นี่ กู้ข้าวเมื่อกี้ฝนตกค่ำ เอาผ้า เขาเอิ้นว่าผ้าลายบ่ ผ้าลายคลุมลานบ่ ผ้าลานคลุมลาย คลุมไว้ก่อน ข้าวเกี่ยวมาหมู่บ้าน เพิ่นมานำไปเกี่ยวข้าว
บ่มีอิหยังเลยนะ เขาบ่มีอิหยังให้มาตรการบ่มี
บ่
เขา
ข้าวงามบ่ หนาบ่
บ่หนา
เด้ ไม่ อย่าว่า
ให้เงินสดก่อน
โอ้
เงินหมื่นมาให้เงินหมื่นน่ะ
บ่ได้ยาก บ่ได้ยาก
เกี่ยวข้าวอยู่นี่
เดี๋ยวไปมื้อเกี่ยว มื้อเกี่ยวเฮาจังจ่ายกันก็ได้
เออ ข้อยก็สิไปยึดข้าวเหนียว ข้อยก็สิจ่ายข้าวเหนียวล่วงหน้าพร้อมพุ้นน่ะ
โอ้ จ่ายไว้ก่อนเลย
เออ เอาไปมันจะ
ตีรวมเลย
เออ
โอ้
บ่ให้ไปจ่งไว้มันบัดนี้
ใส่หลายอยู่บ่ข้าวเหนียวปีนี้
ก็ส่ำเก่า
ใส่ส่ำเก่าแต่ซุมทั้งเทิงอันติ
ข้าวเจ้าก็ส่ำเก่า
ข้าวเจ้าก็ส่ำเก่า
แต่ว่าข้าวเหนียวน่ะมันได้ขันกันแท้ เพราะว่าน้ำมันบ่ถึง เขา
โอ้ ไฮ่โน่นรถจมมันใส่ข้าวหยัง ข้าวเหนียว คือเก่า บ่ เกี่ยวยามมื้อเว็นบ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิ
โอ้ย จ่มก็เอาขึ้นไปอยู่
เออ มันสามคันเด้ปีนี้
บัดติโต บ่มีปัญหา เดี๋ยว
<laughs> อยู่นะ เอาเพิ่นคือบ่มานำเจ้าล่ะ
เพิ่นถ่าอยู่นา
โอ้ ถ่าอยู่นา
ข่อยนั่นเป็นหน่วยบริหาร
โอ้ ฝ่ายบริหารบ่นี่
เงินมาเขาก็จับปั๊บเลยล่ะ
เออ สองคนก็ได้ 20,000 ว่าหั่นนี่ โอ้ ขนาดบ่ทันได้ขายข้าวก็ได้ถือเงินหมื่น หมู่นี่บ่ได้เด้นี่ ยายลาวก็บ่ได้ ยายลาวบ่มีบัตรสวัสดิการ
อุ้ยมีบัตรสวัสดิการ แต่ก่อนผัวอุ้ยก็บ่มีกัน ผัวอุ้ยคนละครึ่ง บัดนี้เขามาเฮ็ดสวัสดิการแห่งรัฐให้ลาวปีมา ก็เลยได้มา 2 ปี
เขาถามคนบ่มีหน้าเว้ย
มาหาอ้ายซื่อๆ นี่นะบอก
เออ ฮู้แล้วละบาดนี้ สิได้
มาดูแล้วล่ะ
บอกพระเอกไว้ นี่ก็ใส่คอกแล้วครับ เจ้าอินดี้ใส่คอกแล้ว ขึ้นคอกไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่คอกไว้แล้ว เตรียมนะครับ เตรียมที่จะใส่ผ้าสแลงนะครับ ใส่ผ้าเขียวนะครับ ก็จะได้เตรียมตัวไปขนข้าวแล้ว แต่สภาพยางนี่อาจจะแย่นิดนึง <laughs> ได้กัน ก็น้องเขามาตามนะครับ มาหาวันไปเกี่ยวข้าวนะครับ ปีที่แล้วก็เกี่ยวให้นะครับ ก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ไม่เต็มร้อยนะครับ คนไม่เต็มร้อยนะครับ แต่ว่าจ่ายตังค์ก่อนเกี่ยวทุกปีเลย แน่นอนมาก อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม